ทริปยังไม่จบนะคะ เราก็อยู่ที่สถานีรถไฟเพชรบุรี แต่ว่าเราจะเดินตรงไปที่พักกันก่อน แม่น้ำเพชรบุรี สะพานข้ามแม่น้ำเพชรบุรี แล้วก็เข้าไปข้างใน นั่นไง สีเทาๆนั่นแหละ กราฟฟิตี้แรก อยู่หน้าที่พักเราเลย อยู่หน้า White Monkey Guest House เลย เดี๋ยวเราเข้าไปสิ เราจองไว้เรียบ มีใครอยู่ไหมคะ
เชิญครับ
ห้องนี่ใหญ่มากคือยกให้แบบ ทั้งชั้นเลยนะคะ เราอยู่ชั้น3แต่ว่าเป็นเตียงเดี่ยว หอมเย็นสบาย ราคา600 บาท คุ้มนะ ว่าไหม
คุ้มคุ้มดูดีนะ
ดูดีสะอาด
น่าพักสบาย น้ำดื่ม White Monkey
มันมังกี้ของเขาความหมายคือหนุมานค่ะ ห้องน้ำดูดิ ดูดิ โห นี่อยู่เป็นรายเดือนนี่คงจะแบบ เลิศเลอมาก ห้องน้ำก็สะอาดสะอ้านนะคะ600 บาทอะคุ้มมาก ถ้าใครมาเที่ยวนะ แนะนำเลย น้ำลงน้ำร้อนมีครบนะคะ สะอาดมากด้วย ใหญ่ด้วยดูเดินมาดิ และยังมีนะคะ พื้นที่ส่วนกลาง ด้านนี้ มี3ชั้นที่นี่ ในส่วนตรงนี้ คือพื้นที่ส่วนกลาง ออกมานั่งเล่นได้เลย วิว ถ้าเราจะไป ตลาดเก่า ที่เราตั้งใจจะไปก็ต้องเดินข้าม สะพานไป นี่พื้นที่ส่วนกลางนะคะ เก๋มาก เปิดมานานมากแล้วด้วยนะคะที่นี่ ขึ้นไปดูข้างบนสิมีอะไร โอ้โห ยังมีขึ้นไปอีก ว้าว ให้ไปชมวิวอะไรเอ่ย ว้าว ดาดฟ้าเลยนะคะ รับลมเต็มๆเลย อู้ ว้ายหวาดเสียว แต่สวยนะคะ อยู่ข้างบน ชมวิว ตลาดเพชรบุรีนะคะ ตลาดสดอยู่ตรงนี้เอง นี่โห น่ารักนะคะ ด้านหลังก็คือ มีวัดด้วยนะคะ สวยงามและหวาดเสียวสูงลมเย็นสบาย ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกนะคะ ที่ได้เข้ามา เที่ยวที่อำเภอเมืองเพชรบุรีนะคะ เพราะว่าอยากจะไปตามล่ากราฟฟิตี้นะคะ และเห็นวัดด้านบนไหมคะ แน่เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้ขึ้นไปกราบไหว้ขอพรไหมนะคะ โอเค White Monkey Guest House นะคะ อยู่ที่อำเภอเมือง เพชรบุรีนะคะ และอยู่ใกล้ ตลาดเก่านะคะ ที่มีกราฟฟิตี้น่ารักน่ารัก โดยเฉพาะทาสแมวนะคะ กราฟฟิตี้แมว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปตามล่ากันพรุ่งนี้ วันนี้เนี่ยขอเบรกพักผ่อนก่อน โอเคโอเค มากิน YakiyakiIzakaya นี่เข้ามาเหมือน สไตล์ญี่ปุ่นเลยให้いらっしゃいませどうぞよろしくお願いしますเข้าไปนะคะโอ้โหมากมายนะ น่ากินอยู่ติดริมน้ำเลยนะ เปิดม่านชวบ บรรยากาศญี่ปุ่น อันนี้เรากินแบบ ยากินิกุปิ้งย่างเตาถ่านเลย โอเค <laughs> ไอ้เดส งงว่าชีวิต <laughs> อยู่ตาม ร้านก๋วยเตี๋ยวส่วนใหญ่ แล้วก็อาหารในห้าง เวลาเราไม่ได้เดินทาง เอามาเจอร้านอาหารแบบเป็นร้านอาหารเราเลยเงงๆกันนิดหน่อย จะกินอะไรดี ก็เป็นการกินครั้งแรกของเราเลยนะเนี่ยที่เรา
ครั้งแรกที่จริงจัง
ฮะที่แบบ
จริงจัง
นั่งกินแบบนี้นะ มา enjoy โอ้โหเล็งเล็งเล็ง ก็ต้องเริ่มจากการ คีบ เขาไม่ต้องใส่น้ำมันอะไรเลยใช่ไหม แล้วก็กินกันครั้งแรกเราก็จะตื่นเต้นมากๆเลย <laughs> สนใจไหมตามมาเลย เดี๋ยวเลี้ยงเอง เป็นไงบ้างคะคุณ อร่อยดี วาซาบินี่แบบปี๊ดแตกมากน้ำตาแตกเราก็ยังสั่งปลาไข่มากินอีกขมงชงเหน่งขมงชง